ก็สวัสดีครับพี่ๆนะวันนี้ก็เอาหน้าไม้มายิงกบนะครับ มากับพานัทนะครับ
พานัดมาหาพาใหม่มาบอกใหม่
พานัทบอกหมายมานะครับไม่รู้จะมีตัวไหมครับเดี๋ยวตามดูกันเลยครับ เหมือนจะโดน
แล้วมันเมื่อกี้มันมีในร่องบอกว่ามันตะกี้
ไปเอามาไปมา อย่าหลุดอย่าหลุดไปมา
เดี๋ยว
ไปมาไปมา
กูบอกแล้วตัวใหญ่ที่
โดนนะครับนะ ครับ พานัทโชว์นะครับพานัทโชว์นะครับ
โอ้ย กลางตัวไม่มีหลุด โอ้โหไข่กูบอกแล้วไข่เต็มท้องตัวที่เนี่ย
อ้วนตุ๊บครับโหผมยิงนะครับ10 เมตรไม่พลาดครับ โอเคครับพานัทเก็บกบครับ ยิงโดนไหมเนี่ย เอาก่อนเอาตัวนั้นก่อน ตัวนั้น ไปเดินไป ใหญ่นะเว้ยใหญ่นะเว้ยเอาตัวนั้นก่อน มาแล้วครับ โอ้โหผมยิง โคตรไกลครับนั่นครับ ปืนหน้าไม้อยู่นะตัวกบอยู่
ไอ้หันหลังให้แม่งไม่เห็นนะ กูเห็นไอ้เหี้ยตัวอะไรเลื่อมๆโอ้กบกูว่าแล้ว
โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับพัน ก็ได้เนาะ โอเคครับ
มีบ่อนึงอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
ผมเห็นกบแล้วนะครับแต่ว่าผมเปิดไฟสว่างไม่ได้เนาะกบบ่อนี้คือพอปรับไฟสว่างมากนะครับมันเห็นไฟปุ๊บมันโดดลงเลยครับมันขี้ระแวงเนาะก็เลยต้องหรี่ไฟถ้ามันมืดไปยังไงขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนะ เวลาผมยิงครับนะในวงไฟผมครับจะมีจุดดำๆเล็กๆเนาะนั่นนะครับกบเพราะว่าผมยิงไกลมากนะครับบางตัวผมก็ยิง15 เมตรนู่นครับมันทำให้มองได้เล็กเนาะแล้วก็ไม่ชัดต้องขออภัยพี่ๆนะอีกครั้งนะครับ เพราะว่าผมเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะครับผมเคยพยายามเดินเข้าไปให้ได้ระยะยิงสัก5
เรียบร้อยครับนั่นก็โดน ครับโดน
เมตรเพื่อจะให้ได้วิดีโอให้นาๆดูชัดครับไม่ได้ครับโดดตลอดเลยครับ ผมก็เลยจำใจต้องยิงไกลๆเนาะ
เฮ้ยมันจะยิงอยู่แล้วเหมือนกัน โดดหนีหมดเลย
โดนครับ
ถอดรองเท้าไว้นี่นะ
กูถอดรองเท้าเหมือนกัน
แม่กูจะยิงอยู่แล้ว
เดี๋ยวตัดไปตอน ขึ้นยางเลยครับนั่นนะ เอาพานัดจากการต่อครับ อะไร ทำไมยิงไม่โดน ยิงโดนแล้ว
จังหวะนี้พานัทเรียกไปยิงนะครับพานัทยิงไม่โดนนะครับผมยิงนัดนี้โอ้โหลูกดอกเย็นเลยครับ
ไหนตัวไหน
นี่มันกบที่กูยิงนะเว้ยเหี้ย
ไฟแลบเลยครับนะ
ไหนวะ
เนี่ยนะข้างหลังเนี่ย เมื่อกี้กูยิงตัวใหญ่กว่านี้อีก
โดน
เมื่อกี้กูยิงอ่ะนั่งอยู่บนเนินเขาขาวเนี่ย
เอามา
เว้ย
ไปฟันเลย โดนนะครับ
ใจกูนี่กูยิงอ่ะ
ได้ครับโอ้โหตัวอุบเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวคืนยางยิงนัดใหม่ครับ
กบเทียบเลยตรงนี้ก็มีตัวเหลืองนี่ตายห่าเลยเหี้ยเจ๊กู
ก็ ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ
เจ๊ยิงจู้ เดี๋ยว
พานัดกำลังจะชั่งนะครับ อันนี้ปืนผมเอาไปยิงเนาะกระบอกนี้เนาะ ก็
เอาฝาที่นี่
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดู มาแล้วครับ ปาบมาให้ อันนี้
โอ้โล
ทีมงาน โลเปะครับยังกับเจ้าที่ช่างมาให้แล้ว
<laughs> เจ้าที่ให้โลเดียว
เจ้าที่ถ้าบอกให้โลเดียวนะครับ
เจ้าที่บอกวันนี้บอกเอาสักโลเดียวพอเด้อ
โอเคครับเดี๋ยว ถ้าไปยิงปลาหรือว่าไปยิงกบอีกก็เดี๋ยวจะถ่ายกลับมาให้ดูครับพี่ๆนะ